ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดเทศบาลสี่นะคะ หรือว่าตลาดคุมาตุมที่เรารู้จักกัน ตลาดนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ มีวัตถุดิบที่เราต้องการเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวัตถุดิบหลักกันนะคะ คืออะไรต้องตามไปดูค่ะ ปกติมาซื้อกับข้าวที่นี่บ่อยไหมคะ มาบ่อยมากเลยค่ะมาทุกวันจนคนแถวนี้เขาจำหน้าได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่จำหัวได้อะ
เออใช่ อ่า นี่แหละค่ะ วัตถุดิบหลักของเราลำไยลำไยโลเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
ที่มีวิธีเลือกลำไยไหมพี่
ก็จะดูที่ก้านมันแล้วก็ผิวมัน
อ๋อดู
มันจะใสใช่ มันจะไม่ค่อยดำ
อ๋อ
แล้วถ้าอบมันก็จะใสขึ้นไปอีก
ดูที่ก้านดูที่สิวดูที่ผิวมันจะใสใสอย่างนี้เลยนะคะอ๋อถ้าเกิดวิธีของแตงนะจะเลือกมาลูกนึงลูกไหนก็ได้ชิมก่อนเลยแล้วก็เก็บเลยอันนั้นน่ะอร่อย ถึงแล้วร้านนี้ร้านนี้ดีกว่าของเยอะมาก ขอตะกร้าหน่อยค่ะ นี่ ตัวรองตัวรองเดี๋ยวอย่างนี้มันอาจจะแข็งไปนะคะเอาแบบประมาณนี้ดีกว่า หั่นง่ายกำลังดีกรอบ คนจะเยอะทุกวันเสาร์นะคะเพราะเขามาดูมวยกัน